อุ้ย9อ่ะเอ้ย โอ้โห โอ้โหเจ๊โอ้ย720โอ้โห เฮ้ย9โอ้โห9กว่าบายโอ้ยอุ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 ้ย1,350
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิชานินจาในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
อ้าวมาแล้วฮะคุณผู้ชมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้มา อยู่กับบังคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาใน ทุนเท่าไหร่วะ 3,500 นะ 3,500 แล้วกันนะ เมื่อกี้มีเศษมานิดหน่อย <laughs> โอ้โหมาเดิมพัน25นะครับผมนะใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมนะ มายาวๆไปเลยทุนสูงอยู่นะวันนี้นะ 3,500 เลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอาวะต้องมาแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยโบนัส โอ้โหไม่มาว่ะทุกคน ลุ้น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  โอ้โห สำหรับทุนหมื่นนะของคุณซันนะสักครู่นะเดี๋ยวขอ <laughs> ลองทำดูก่อนนะ จะ ได้ลุ้นแน่นอนได้ลุ้นแน่นอนมีแน่นอนหมื่นทุนหมื่นอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน โอ้ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนะโอ้โหมา600เลยว่ะ โอ้โห9คิว โอ้โหเอาเรื่องจัดไป 0.5 เดิมพันที่75ไปเลย เป็น75ไปเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ โอ้ย9ว่ะเอ้ย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโบนัสต้องลุ้นมาต้องลุ้นโอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้โหเจ๊โอ้ย720ว่ะเฮ้ยมันมาอยู่นะวันนี้มันมาอยู่นะคุณผู้ชม เฮ้ย มันมาอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องแบบจะจัดเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยเจมาอีกแล้ว โอ้อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้เจมาบ่อยมากเอ้ยโบนัสโบนัส โอ้ไม่มา คิวคิวคิวโอเคอยู่สวยอยู่สวยอยู่แต่คิวนี้ถ้า ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ โอ้โหแต่คิวออกรัวมากอ่ะ โอ้โหแต่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 4,500 นะกำไรมา1,000นะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เฮ้ย9โอ้โห9กว่าบายโอ้ยอุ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 ้ย1,350โอ้โห โคตรเอาอย่างเอาเรื่องเลย โอ้โห ขึ้น 5,000 แล้วคุณผู้ชมนะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะเอ้ย ใช่เลยใช่เลยนี่แหละใช่เลยโอ้โห600 K บวก9เฮ้ยทำไมวันนี้มาเด็ดจังอะ โอ้โหเด็ดเด็ดเกินโอ้ย A ว่ะ โอ้โห A กับ Q นี่มาพอๆกันเลยเนาะ <laughs> โอ้ไม่ค่อยได้เยอะนะ เห็นมาเยอะๆเมื่อกี้นะโอ้โหโอ้ไม่มา อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นโอ้โห J มาเฮ้ย J มาบ่อยมาก JQ เนี่ย วันนี้ JQ มาบอกว่าทีเด็ด K เราหายไปเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อุ้ยต้องมาแล้ววะโอ้โหไม่มาอีก โอ้โหไม่ต้องมามั้งไม่ต้องมาแล้วมั้งจนหมดคลิปนะ โอ้โหไม่มาจริงนะ ประชดนะ <laughs> อย่าไม่มาจริงนะประชดนะ4,700นะทุกคนนะ ไปหมุนเลทหนึ่งก็ไม่ได้แหละ50เลท50นะหมุนเลทหนึ่งไป มาดิ มาดิโอ้ไม่มาว่ะ โอ้ยยาวๆไปคุณผู้ชมยาวๆไปนะใครเข้ามาใหม่อีกครั้งนะครับมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งข้างๆด้วยก็ดีนะคุณผู้ชมนะจะได้แจ้งเตือนเวลาแบบ คลิปมันลงใหม่ทุกคนนะคลิปลงใหม่ทุก5 โมงเย็นของทุกวันนะครับผมนะแล้วก็ลุ้นโบนัสไม่มาว่ะได้มา100ก็ยังดี โอ้โห เอ้ย10จะมาทำไมวะเมื่อกี้ทีเด็ดเคกำลังจะมาเมื่อกี้ โอ้หาย หาย ปึ๊บ9โอเค10โอ้โหได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ใครว่าไม่ได้ลุ้นฮะฮะ ใครว่าไม่ได้ลุ้นอะไรเดี๋ยวตีเลย เอาละ 0.5 มา ปึ๊บ เดิมพัน50นะ 0.5 ไป ไป โบนอ๋อ ท้อ <laughs> ท้อกับโบนัสวันนี้มาโอ้มันมา5-6 ครั้งแล้วนะ ไม่รู้เอ้ยอุ้ยต้องมา เฮ้ยมันท้อนะเว้ยไม่มามันท้อนะเว้ยอะ ขอนะเถอะขอนะเถอะ อะ มาให้หน่อยเถอะ ถามจริงๆโอ้ย10ว่ะเฮ้ย10มาว่ะเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้โอเคไม่เป็นไร โอ้ยนั่นแหละ195สวยงามมากลูกสวยงามมาก โอ้โห โบนัสจะไม่มาให้น่ะเหรอฮะ เอ้ยถามจริงๆ คุณผมถามคุณจริงๆคุณจะไม่มาโบนัสให้เลยเหรอ คุณเฉียดผมไม่ได้กี่รอบต่อกี่รอบเลยนะโอ้ย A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  มา A มาโอ้ว้าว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  โอ้ยเด็ดจริงเด็ดจริงเด็ดจริง เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาละโอ้โหไม่มาเก้าไม่โบนัสคุณจะไม่มาจริงเหรอ โอ้โหนี่ผมต้องง้อคุณไหมเนี่ยฮะ โอ้มาเถอะง้อแล้วนี่ โอ้ยอย่าเลยอย่าให้รุดเลยง้อแล้วเนี่ยโอเคมา75ทุกคนนะ โอ้โหนิ่งกิ๊บเลยนิ่งเป็นอะไรไม่รู้เลยเนี่ย นี่ขอเถอะขอเถอะ โอ้โหลุ้นจนจุดสุดท้ายก็ยังไม่มาอุ้ย big win อุ้ย อุ้ย big win อุ้ย 17,000 18,000 18,270อุ้ย อุ้ย ตกใจ โอ้โหคุณผู้ชมโอ้ย เหลือ rate หนึ่ง 12,000ทุน 3,500คุณผู้ชม โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคคุณผู้ชม ตายตาหลับแล้ววันนี้โอ้เราก็ พอแค่นี้แหละผมพอแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> โอเคใครนะเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆกับ แจ็คพอตครั้งนี้นะแจ็คพอตแตกแบบไม่ง้อโบนัสนะคุณผู้ชมนะโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำตามที่ว่า <laughs> โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมทุก 5 โมงเย็นนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ